สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาลองชิมชิมดูนะครับ
ชิมอะไรอ่ะ
ก็ชิมดูไง
ก็ชิมอะไรล่ะ
ก็นี่ไง นี่เลย มันก็คือข้าวตาชิมดูนะครับ อันนี้นะ ก็จะเป็นข้าวเป็นถ้วยร้อนนะครับเพื่อนๆ
อ๋อ
ก็แปลกดีนะครับ ปกติเราจะกินมาม่าถ้วยร้อนแบบหมาล่าถ้วยร้อนพวกนี้นะ แต่เนี้ยจะเป็นข้าวถ้วยร้อนนะครับ ที่ผมเจอนะครับก็จะมีสามรสชาตินะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นข้าวแกงเขียวหวานไก่นะครับ ก็จะมีความเผ็ดระดับสามนะครับ นี่มีพริกสามเม็ดนะ อันนี้จะเป็นข้าวแกงพะแนงไก่นะครับ อันนี้นะ ก็จะมีความเผ็ดระดับสองนะครับ นี่จะมีพริกสองเม็ด อันนี้ก็จะเป็นข้าวกะเพราไก่นะครับ ก็จะมีความเผ็ดระดับสี่นะ นี่มีพริก มีลูกพริกสี่เม็ดนะครับ ก็แปลกดีนะครับ เอาข้าวมาทำเป็นถ้วยร้อนอย่างนี้นะครับ ครับ เราจะเริ่มจากเผ็ดน้อยกันก่อนเลยนะครับ ก็คือข้าวแกงพะแนงไก่นะครับ
Okay.
ด้านข้างจะมีวิธีบอกนะครับ มีการทำนะพูดถึงมันก็สะดวกดีนะครับ แค่เราฉีกซองน้ำใส่ไปก็อุ่นร้อนกินได้เลย เรามาดูกันบ้างนะครับ ว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะ นี่เป็นซองแกงนะครับ อันนี้ก็เป็นถาดข้าวนะครับ แล้วก็นี่จะมีน้ำส่วนน้ำที่ให้เราเทนะครับ เขาเขียนว่าใช้สำหรับทำปฏิกิริยาเท่านั้นห้ามดื่มนะ อันนี้คือน้ำห้ามดื่มนะครับ
Okay.
อ๋อนี่มีช้อนกับส้อมมาให้เราด้วยนะครับ แล้วนี่เป็นซองทำความร้อนนะครับ ตอนแรกก็คือให้เราฉีกซองก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันทีเดียวทั้งสามกล่องเลยนะครับ
Okay.
นี่อันนี้จะเป็นข้าวก่อนที่เราจะร้อนนะครับ เราจะเริ่มกันเลยนะ เราก็ต้องใส่น้ำที่เขาให้มาก่อนนะครับ ใส่ลงไปหมดซองเลยนะครับ ครับทีก็จะเทเลยนะครับ เขาบอกให้เทไปหมดซองที่เขาให้มาเลยนะ เห็นแล้วมีฟองมาแล้วนี่ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว อ่าเราก็ใส่ถ้วยข้าวลงไปเลยนะครับ นี่นะเราก็ใส่แกงมานะครับ แล้วเราก็ปิดฝาเลยนะ
Okay.
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วไม่ทันเปล่าโอ้อันนี้นะครับ อุ้ยร้อน ไอร้อนขึ้นมาเลยอ่ะ เราก็รอสิบนาทีนะครับตอนนี้ก็ครบสิบนาทีแล้วนะครับ ตอนแรกที่เราทำนะครับ เราต้องรีบใส่ของก่อนที่น้ำจะเดือดนะ มันจะได้ไม่พองออกมานะครับ
Okay.
อันนี้ผมใส่ตอนที่น้ำเดือดแล้วมันก็เลยพองมาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่มีผลอะไรกับด้านในนะ แต่ว่าต้องระวังหน่อยมันร้อนนะครับ ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
ร้อนไม่เข้า
อืม ร้อนอยู่นะ โอ้ยกลิ่นหอมเลยอ่ะ โอ้ยร้อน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 นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นแกงด้านในนะครับ โอเคไปเลย
นี่แกงอะไร
พะแนงไก่ โอ้ก็กลิ่นหอมๆนะครับ กลิ่นพะแนงเลยนะ แล้วก็จะเป็นเขียวหวานนะครับ นี่จะเป็นกะเพราไก่นะครับ ครับทั้งสามอย่างก็หอมเหมือนกันนะครับกะเพรานี้ก็มีเนื้อไก่นะครับมีพริกมีใบกะเพรานะครับ
Okay.
ส่วนเขียวหวานนะก็จะมีมะเขือเปราะมะเขือพวงเนื้อไก่นะครับแล้วก็มีใบโหระพานะแล้วก็พริก
Okay.
พะแนงก็จะมีเนื้อไก่นะครับแล้วก็มีพริกแล้วก็หน้าซองนะครับเขาก็มีเขียนไว้นะว่าเป็นรายแรกในประเทศไทยนะครับที่น่าจะทำข้าวถ้วยร้อนออกมานะ ก็ผมก็เพิ่งเคยเห็นเจ้าแรกจริงๆนะจะมาเริ่มชิมรสชาติกันเลยนะครับเริ่มจาก พะแนงก่อนเลยข้าวนี่ก็ยังร้อนอยู่นะ อืมกลิ่นหอมๆกลิ่นถึงพริกแกงพะแนง อืม รสชาติก็อร่อยดีนะครับ รสชาติแบบพะแนงที่เราเคยกินนะ ตัวข้าวเขาเป็นข้าวหอมมะลินะก็กลิ่นหอมแล้วก็เป็นเม็ดๆดีนะครับ อืมอร่อยอันนี้เป็นข้าวแกงเขียวหวานไก่นะครับ สำหรับไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาเที่ยวแพเที่ยวทะเลนะครับก็พกนี้ไปก็สะดวกดีนะครับก็แค่ฉีกซองแกะมาแล้วก็ รอมันร้อนปุ๊บเราก็กินได้เลยนะครับ ก็ดูสะดวกสบายดี อันนี้จะเป็นข้าวแกงเขียวหวานไก่นะครับ กลิ่นน้ำหอมอ่ะ อืมรสชาติแบบแกงเขียวหวานไก่เลยครับ ก็รสชาติก็มีเผ็ดนิดๆนะครับ อืมอร่อย
เสียงเดือดยังไม่หายเลย
อืม ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
กลิ่นหอม
มา อันต่อไปนะครับเราจะลองชิมข้าวกะเพราไก่ดูนะครับ อันนี้ครับหน้ากล่องนะเขาเขียนว่าไม่ใส่ผงชูรสนะครับและวัตถุกันเสียนะครับ
Okay.
นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นข้าวกะเพราไก่นะครับ นี่ถ้ามีไข่ดาวมานี่อร่อยเลยเนี่ยหอมหอมกลิ่นกะเพรานะครับ อืม รสชาติก็แบบข้าวกะเพราที่เรากินกันทั่วไปเลยนะครับแต่ว่าอันนี้มันก็คือเหมือนแบบเราสะดวกนะแค่ฉีกซองซองเรามันร้อนเราก็กินได้เลยนะครับ ก็มีความเผ็ดตามหลังมานะ อืมข้าวนี่ก็แบบร้อนๆเลยนะครับ
Okay.
อันนี้นะครับเขาก็ออกมานานแล้วนะครับน่าจะได้สักปีเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ผมเพิ่งเห็นนะผมว่ามันก็แปลกดีนะครับว่าข้าวถ้วยร้อนนะปกติเราจะเจอก็คือมาม่าถ้วยร้อนหรือแบบมาล่าถ้วยร้อนนะครับแต่นี้ก็จะเป็นแบบข้าวแกงถ้วยร้อนนะครับ
Okay.
ราคานะครับผมก็ซื้อมาถ้วยละเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ เขาก็ไม่ได้จ้างเราโฆษณานะครับ พอดีผมเห็นว่ามันแปลกใหม่ดีนะครับผมก็เลยซื้อมาลองรีวิวให้ดูนะครับเพื่อนๆเคยลองกินเมนูไหนบ้างแล้วก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปได้นะครับก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเขามีเมนูอะไรบ้างนะครับแต่ผมหามาได้แค่สามอย่างนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งข้างใต้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรอีกเพื่อนๆเราติดตามชมดูนะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอไปกินข้าวต่อก่อนนะครับสวัสดีครับบาย อืมอร่อย